ให้ปืนเขาเล่นนี่เชื่อใจปืนหน่อย
กลับมาได้
ปืนเล่นไปปืนเล่นไป
เลนเราเล่นหลังบ้านเหมือนเดิมใช่ป่ะพี่เลน
มาแล้วนะมันขับมาแล้วนะ
เตรียมตัวเลย
ให้เวลา
อยู่
เฮ้ยบัมแล้ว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 เพื่อน
เปิดไฟสูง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 
ไอ้สูงได้
ชนดิ
มึงสั่งกรุ๊ปดีๆ
หน่อยแก้หน่อยแก้หน่อยแก้หน่อย
มึงฟังกูกรุ๊ปใหญ่สั่งดีๆ
เสาดูเสาดูเสา
เอ้ยมันลงวางแล้วมันลงวางแล้วมันลงวางแล้ว
มึงฟังกู
เอ้ยตัววางมันตายตัววางมันตายตัววางไอ้มีมันตาย
มารวมใต้เสา
ใต้เสาใต้เสามาใต้เสา
มารวมใต้เสาฟังกูมารวมใต้เสามารวมใต้เสา
ลำพัง
เสาร้อยดูเสามารวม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 อย่าดันไปกูสั่งรวมกูสั่งรวม
แพ็กไว้ก่อนแพ็กไว้ก่อนเพื่อนแพ็กไว้ก่อนเพื่อนแพ็กไว้ก่อนเพื่อนแพ็กไว้ก่อนแพ็กไว้ก่อนแพ็กไว้ก่อน
ไม่ต้องรีบดัน
แพ็กไว้ก่อนเพื่อนแพ็กไว้ก่อนแพ็กไว้ก่อนแพ็กไว้ก่อนปืนนวดไปหน่อยปืนนวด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 หน่อย
เงียบดิ
ปืนสาดไปปืนสาดไปปืนสาดไป ขยับมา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 มันล้มเยอะแล้วขยับมา
ได้ยินเสียงกูไหมดันขึ้นไป ขึ้นมา
ดึงตัวไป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  ดึงตัวไป
มีชนเราพี่ชนยี่สิบข่าวพี่มาเด็กเพื่อน
ไหวนะไหวนะตั้งใจ
ดึงศพดึงดึงดึงขึ้นมาด้วย ตายไม่ตาย
เล่นยิงในไฟเยอะยิงในไฟเยอะยิงในไฟเยอะ
ดึงศพกันหน่อยดับเบิลเฮดดึงศพกันหน่อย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 
มันตายเยอะดึงศพมามันตายเยอะ
เฮ้ยใครเกิดแล้วกลับมาเติมไฟกลางหน่อยดิ
อีพีข้างหลังหน่อยปืนมาหลังบ้านปืนมาหลังบ้าน
พีหลังบ้านหน่อยพีหลังบ้านหน่อย
พีหลังบ้านหน่อยหลังบ้านหน่อยปืนมาหลังบ้าน
โอ้กูตายเฮียป่วย
เสียงยาตัดในประเทศเสียงยาตัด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 ฟังกูเสียงยาตัดเสียงยาตัด
ตามมากูสวยเพื่อน
เสียงยาตัดเสียงยาตัดเสียงยาตัดไอ้ชุบอะไรใช่ปะ
กลับบ้านเปลี่ยนนี่
ไอ้ตั้มตายกูไอ้ตั้มตาย กูเกิดตั้มกูเกิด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 
พี่โกโดนจับหลังบ้าน
กูเบรกให้อยู่ย้ายบ้านต้องย้ายบ้านต้องย้ายบ้าน
ย้ายบ้านแล้วย้ายบ้านย้ายบ้านย้ายบ้าน
พี่โกย้ายบ้าน
เว็บเสียงต่อเว็บเสียงต่อ
ทำได้แล้วเว้ยมึงเอาศพเพื่อนหน่อย
เอ้ยถือปืนไอ้บีมถือปืนไอ้บีมถือปืนไอ้บีมถือปืนนะ กดตรงนี้ได้มึงกดให้หมดเลย
หน่อยดันขึ้นมาค่อยๆดันดาวศพเพื่อนฟังกูค่อยๆดันดาวศพเพื่อนในหลังไฟเร็วๆไปกูกันไว้หลังไฟต้องการปืนหลังไฟมาหลังบ้านมาหลังบ้าน
กูล้มกูล้ม กูล้มกูล้มกูล้มเอ้ยปืนมันยิงฟรีหลังบ้านเราเอ้ยหลังบ้านเราปืนมันยิงฟรีนะ เอ้ยหลังบ้านเรามันรีหมดแล้วหลังบ้านเรามันรีหมดแล้ว
หลังบ้านมันหลังบ้านมัน
ตามมาหลังบ้านมันลำมาหลังบ้านมามาหลังบ้านมามาหลังบ้านมัน
กูจะเอาเพื่อน
หลังบ้าน
เพื่อนหลังบ้านมัน
มามาชุบเพื่อนหน่อยกูยิงให้อยู่กูยิงให้อยู่กูยิงกูยิงมาล้มเยอะจัดเลยมาชุบก่อนอย่าเพิ่งห่วงเล่น
เฮ้ยปิดตีเพื่อนในไฟหน่อย
ย้ายบ้านหน่อยย้ายบ้านทะลุไปบ้านมา
เฮียรามยัดแบบไม่มีจังหวะเห็นเลยเฮีย
คาดำมานะให้คาดำอ่ะมานะปืนนะปืนนะ
คนนะเว้ยค่อยๆดันไปนะเว้ย
เลยกลับเลยกลับเลย
ห่วยไอ้เหี้ยแม่ง
กลับไปเลยกลับไปเลยกลับไปเลยที่เหลือกลับไปเลย
กูโดนซ้ำฟรีเลยไอ้เหี้ยปืนเราอยู่ไหนวะ ปืนเราอยู่ไหนวะโอ้ห่วย ปืนเราอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ร้องสิมึงร้องออกมาสิ
พระเจ้า
กี่ร้องออกมา
ไอ้เหี้ยไปลาดกันอยู่ตรงนู่นไอ้สัตว์ ปืนเราอยู่ไหนหมดวะ กูอยากมีมีดว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย เว้ย ใครตกวะน่ะ ไอ้เหี้ยพี่เกตโดนสวยกูบอกเลย เป็นไงมัวะตรงนั้น นะแปะไม่เห็นกูไอ้เหี้ยโดนซ้ำตายกูบอกเลยออกมาหลุด ออกมาหลุดโซนคือโดนเลยอะ พี่เกตตายนะพี่เกตเหี้ย
ไปเล่นไป ต้องดึงต้องดึงต้องดึงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ back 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 ใจเย็น back
กลับบ้านหน่อยกลับบ้านหน่อยกลับบ้านหน่อยเพื่อนเฮ้ยมันรีมันรีวิ่งกลับไปก่อนตรงนี้ห่วงเล่นกระจายเสียงมาตรงนี้กลับไปเลยไปไปเลยปืนตัวเดียว
กลับมาเอากลับมาเอากลับมาเอากลับมา เอามา
มันไม่ทิ้งศพมันนี่เลย เฮ้ยเพื่อนตายหมดเลยนะชุบดิ
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
เหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยอะไรมึง
เฮ้ยไอ้ตั้มยืนนานจัดอ่ะไอ้ตั้มยืนนานจัดอ่ะ สวยตั้มสวยเพื่อนสวยเพื่อน โอ้โหโดนยังไงก็โดนไอ้เหี้ยโคตรกลืนอ่ะไอ้เหี้ยโอ้โห ไอ้สัตว์โคตรกลืน
เอ็มกูกด เอ็ม ขึ้นอีกแล้ว
มันล้น อี เอ็ม พี แบบเดิมเลยไอ้เหี้ย
มันเกิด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 
มันถือศพออกกันโคตรเก่งอ่ะกูบอกเลย
แล้วมึงยืนถือศพถือปืนถือปืนถือปืน
ไอ้คุยขี้กากไอ้เหี้ย
แม่งล่นศพออกถือปืนถือปืนคาตีนกันทุกตัวบอกให้
มีคนมีคน ดึงศพมาสะพานหลุยเร็ว ทางวันวีเนี่ย มันมุดมา ออกออก ออกกูเล่นเอง
ชุบออดิน้องน้องชุบออกูเห็น ชุบออดิน้องชุบออดิชุบออดิเออชุบออดิ
ตาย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 เจอเจอเจอ
กูโดนกดแบบไม่ได้เล่นอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ว่าที่โล่งอ่ะมันไม่ไหวแล้วเว้ยตอนเนี้ย
มีหลมมันก็ตึงเหมือนกันนี่ว่า LK มีหลมมันก็
ยกศพหน่อยเพื่อนยกศพยกศพยกศพเอาศพกลับไปตรงกลาง
ว่าโดนยิงไม่พักอ่ะโดนยิงแบบไม่ได้เล่นอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ลองดูดิ โดนยิงแบบไม่ได้เล่นเลยอ่ะไอ้เหี้ย ห่วย พระเจ้า
สะพานหลุย สะพานหลุยสะพานหลุย ขาวขาว
ถ้ารีได้หมดนะ ถ้ารีได้หมดนะได้ได้สาได้สาต่อ แต่กูบอกเลยยาก ยาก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 กูบอกเลยว่ายาก <coughs> ยาก สวยปืนยิงขาดอยู่ สวยรีไป โอ้โหมาลืมไอ้เหี้ย
ครับคนหนึ่งครับคนหนึ่ง
ตายนี่โอ้ยโดนไปสี่ทีห้าทีบึ้มบัมซัมเบ้
อุ้มศพบอกดิอุ้มศพบอกดิ หนึ่งศพไปดิหนึ่งศพไปหนึ่งศพไป
ก็รีไม่ขึ้นอยู่ดี กูหน้าแดงทั้งไฟเลยไอ้เหี้ย
เห็นแล้วพี่หลงผมเห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปชนให้พี่หลง ผมกำลังไปเอาศพ
เอ้ยนี่ไอ้สายล้อป่ะวะ น่าใช่นะน่าคุ้น
ได้ แกนนท์มาเล่นกูได้
สายร้องสายร้องสายร้อง
ได้ มึงจะห่อก็รีบห่อไหวเฮียมึงเสียวนาเฮียเลยเนี่ย
มีใครยังไม่พร้อมป่ะ มีใครไม่พร้อมไหม
กูให้เลยกูว่ามันอุ้มกูไม่เออ กูว่ามันอุ้มกูไม่เออกูให้เลย กูว่ามันอุ้มกูไม่เออกูให้เลยจริงๆ มาก็อย่ามามันล้มเยอะแล้วก็อย่ามา
ไอ้เสียกูไม้ดันขึ้นไป ขึ้นมา
กูไม่มีหรอก
ดึงศพกันหน่อยดับเบิลเฮดดึงศพกันหน่อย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 
มันตายเยอะดึงศพมามันตายเยอะ
เฮ้ยใครเกิดแล้วกลับมาเติมไฟกลางหน่อยดิ
อีวีหลังหน่อยปืนมาหลังบ้านปืนมาหลังบ้าน
หลังบ้านหน่อยอีหลังบ้านหน่อย
พี่หลังบ้านหน่อยหลังบ้านหน่อยปืนมาหลังบ้าน
กูตายเฮียห่วย
เฮ้ยพร้อมยังพร้อมยังช้าแล้วเฮ้ย
เสียงยาตัดเสียงยาตัดเสียงยาตัดฟังกูเสียงยาตัดเสียงยาตัด
ตามมากูสวยเพื่อน
เสียงยาตัดเสียงยาตัดเสียงยาตัด ชุบอะไรใช่ปะ
ไอ้ตั้มตายกูไอ้ตั้มตาย กูเกิดตั้มกูเกิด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 
พี่โกโดนตามหลังบ้าน ย้ายบ้านย้ายบ้านย้ายบ้านแล้วย้ายบ้านย้ายบ้านย้ายบ้านพี่โกย้ายบ้าน
เอ้ยถือปืนไอ้บีมถือปืนไอ้บีมถือปืนไอ้บีมถือปืนนะ กดตรงนี้ได้มึงกดได้หมดเลย
ดันขึ้นมาค่อยๆดันดาวศพเพื่อนฟังกูค่อยๆดันดาวศพเพื่อน
เรากลางทียังอ่ะ
กูล้มกูล้ม
หลังไฟต้องการปืนหลังไฟมาหลังบ้านมาหลัง
กูล้มกูล้มกูล้มเอ้ยปืนมันยิงฟรีหลังบ้านเราเอ้ยหลังบ้านเราปืนมันยิงฟรีนะ เอ้ยหลังบ้านเรามันรีหมดแล้วหลังบ้านเรามันรีหมดแล้ว
หลังบ้านมันหลังบ้านมัน
ตามมาหลังบ้านมันลำมาหลังบ้านมันมาหลังบ้านมันมาหลังบ้านมัน
กูจะเอาเพื่อน
มามาชุบเพื่อนหน่อยกูยิงให้อยู่กูยิงให้อยู่กูยิงกูยิงมันล้มเยอะจัดเลยมาชุบก่อน
ทำดีๆนะทำดีๆนะ เฮ้ยปีนตีเพื่อนไว้หน่อย
เฮียรามยัดแบบกูมีจังหวะเหตุเลยเฮีย
เฮ้ยห่อให้หน่อยดิ
โอ้โห
ไปดิห่อไปดิ
ห่อให้หน่อยไม่ไม่มีเพื่อนเพิ่งเพิ่งห่อไป เราเรากลางฮาคีใช่ปะ
ห่วยไอ้เฮียแม่ง กูโดนซ้ำทีเลยไอ้เฮียปืนเราอยู่ไหนวะ
กูเอง
ปืนเราอยู่ไหนวะโอ้ห่วย หน้าแดงตลอดการเล่น
น่าเบื่อวะ รถจะพัง
ไอเซไฮอีกแล้วเหรอ เพื่อแต่ไม่ได้เล่นจริงนะโดนกดแบบหน้าแดงตลอดอ่ะ ไว้แต่หลังบ้านจุดเดียวมันมันก็มาจุ่มดิ ตามแม่งยืนจนจบไฟอ่ะพอไฟแล้วลั่นแม่งไม่ค่อยชุบกันนะ ไอ้ตั้ม stream ป่ะคนดู